สอง หนึ่ง
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KruBird Channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็อยู่ในบรรยากาศของงานวิ่งพิมายมาราธอนโคราช พี เอ โอ นะครับปีที่สี่จัดเป็นสนามที่สามนะครับที่อำเภอพิมาย ใน
สนามนี้สนามที่สามที่อำเภอพิมายนั่นเองและสนามที่สี่เราไป
งานนี้นะครับ ผมก็รับหน้าที่เป็น ทีม sweeper นะครับระยะสิบกิโลเมตรนะครับ
เราจะไปปิดท้ายกันที่
ก็เป็นงานวิ่งแบบอย่างเป็นทางการของเราในรอบเกือบสามปี
อำเภอด่านขุนทดใครสัญญาบ้างคะว่าจะไปเจอกันที่ด่านขุนทดยกมือหน่อยเร็วดูมือหน่อยค่ะ
นะครับเดี๋ยวบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามชมนะครับไปเลย
อ่ะเจอกันแน่ อยากได้เงินของเราแต่แล้วค่ะ วันนี้นะคะเรามาลองทุกท่านค่ะก่อนที่จะ
สนามนี้ก็เป็นสนามที่สามของปีนี้นะครับ
ของเราหลายๆท่านเลยนะคะต้องขออนุญาตกล่าวต้อนรับนะคะท่านแรกนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับค่ะท่านดรยลดาหวังจิตสีมานะคะแล้วก็ขออนุญาตเรียนเชิญท่านด้านบนเวทีเลยแล้วกันนะคะเราขออนุญาต
สนามแรกที่อำเภอเสิงสางสนามที่สองที่อำเภอคงนะครับส่วน ส่วนที่อำเภอพิมายเนี่ยเป็นสนามที่สามนะครับก็เดี๋ยวกำลังจะ สักครู่กำลังจะปล่อยตัวนะครับ ขายของไหมคุณอะขายของไหม คุยกับใครครับ
หลบลงมาด้านข้างเวทีกันสักครู่หนึ่งนะคะและอีกหนึ่งท่านขอเสียงปรบมือ
คุณคุยกับใคร อ่าโอเคครับ เดี๋ยวรอสักครู่จะปล่อยตัวแล้วครับ
เป็นรองนายกนะคะแล้วก็เป็นเลขานายกนะคะท่านสสสมเกียรตินะคะตันดิลกตระกูลค่ะ และอีกท่านหนึ่งนะคะอดีต
เป็นอีกหนึ่งผู้สนับสนุนนะคะ อ่านับถอยหลังพร้อมๆกันค่ะ ห้า สี่ สอง หนึ่ง ไปแล้ว โอ้
สิบจุดห้ากิโลไปแล้วครับ
ต้องบอกว่าวันนี้นะคะนักกีฬานักวิ่งของเราเนี่ยมี เกือบ สามพัน คนด้วยกัน
สามพันกว่าชีวิตครับชาวพิมายยินดีต้อนรับนะครับ
ใช่ค่ะ
และขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จด้วย
สิบกิโลวิ่งออกไปแล้วเมื่อสักครู่นี้เราผู้สนับสนุนของเราเยอะมากเลยทีเดียวนะคะ
ตัวแล้วไป แล้วก็ทำหน้าที่เป็น sweeper ครับแล้ว วันนี้มีมานักวิ่งมาร่วมงานเนี่ยประมาณ สามพัน คน สามพัน คนได้ ตอนนี้ก็ปล่อยระยะ สิบ กิโลเมตรไปแล้วนะครับ ก็ ผมก็วิ่งอยู่ท้ายแถวนะครับเป็น sweeper เราจะวิ่งผ่านจุดสำคัญสำคัญของอำเภอพิมายนะครับ อย่างด้านซ้ายมือเป็น ปราสาทหินพิมาย นะครับสำหรับวันนี้นะครับ นักวิ่งเข้าชมฟรีด้วยสวัสดีครับอาปุย มาจากไหนครับผม อ๋อมาจากโคราชนะครับ <laughs> ไปครับ ห้าโลห้าโลไปเลยครับ ด้านซ้ายมือเป็น สระเพลงนะครับ เป็นสระน้ำโบราณ นะครับ บริเวณนี้ก็เรียกว่า สวนสาธารณะสระเพลงนะครับ ผมก็จะซ้อมประจำอยู่ที่นี่
เอาไปเถอะไปเถอะ หมูคู่คู่หูมันถามหาอยู่ข้างหลังข้างหน้ามันนะ
เอาเลยครับขวาเลยห้าโลขวาเลยครับ
ห้าโลชิดขวาไปเลยครับ ห้าโลชิดขวาเลยครับ
เดี๋ยวสวีทกันให้ไปสวีทที่บ้านนะครับ
ดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จะถ่ายรูปกับ pacer อยู่
มาครับมาครับ ผ่านไปเลยครับวิ่งผ่านไปเลย วิ่งวิ่งเดินเดิน ตอนนี้ห้าโลก็ขบวนของห้ากิโลนะครับมารวมกันกับสิบกิโลแล้วนะครับทำให้ ทีมงานเราเนี่ยแยกไม่ออกนะ ว่า ท้ายขบวนของสิบโลอยู่ตรงไหนนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปแยกกันอีกทีนึง อีกประมาณกิโลนึงนะครับจะไปแยกกัน สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไปครับไป ด้านซ้ายมืออุทยานไทรงาม เชิญเลยครับเชิญเลย กำลังจะสองโลครับอาครูสวัสดีครับ โอ้ ด้านซ้ายมือเป็นเขื่อนพิมายนะครับเขื่อนพิมาย เชิญเลยครับเชิญเลย นี่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของเขื่อนพิมายนะครับ ที่จะคอย ปล่อยน้ำ นะครับไปยังตำบลต่างๆเพื่อใช้ในภาคการเกษตร เชิญครับเชิญครับห้าโลครับกำลังจะถึงทางแยกนะครับ น้ำซ้ายมือเลยนะครับน้ำซ้ายมือเลยนะครับ ซ้ายมือเลยนะครับ ขอบคุณน้ำครับขอบคุณน้ำนะครับ ขอบคุณน้ำนะครับ อ่าตรงนี้ก็สามโล สามกิโล ห้าโลเหลืออีกสอง สองกิโลนะครับ ห้าโลเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายด้านหน้านะครับห้ากิโลนะครับเลี้ยวซ้ายด้านหน้านะครับ ชิดซ้ายไว้ครับชิดซ้ายไว้ครับชิดซ้ายไว้นะครับ ท้ายแถวแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวไปด้วยกันครับเดี๋ยวไปด้วยกัน ไม่ไหวแจ้งได้นะครับไม่ไหวแจ้งได้นะครับ ลำน้ำมูลนะครับ อันนี้เป็นสะพานข้ามลำน้ำมูล ตอนนี้ระยะ ห้ากิโลแปด อ่าผ่านระยะห้ากิโลแปดมาแล้ว เดี๋ยวพาไปดูลำน้ำมูล นี่ ตรงนี้ก็จะไหลไปยังเขื่อนพิมาย นะครับ ไหลไปยังเขื่อนพิมาย ไปครับรถพยาบาลไล่หลังเรามาแล้วครับ โอ้ ที่ว่าการอำเภอพิมายนะครับ เป็นศูนย์รวม ศูนย์ราชการของพิมาย ตอนนี้ก็ หกกิโล เจ็ดนะครับผ่านมาแล้วหนึ่งชั่วโมงสี่นาที กำลังจะเลี้ยวเข้า
คุณพูดอย่างนี้คุณกดดันน้องหรือเปล่า
ไปใน <laughs> ตลาดนะครับ อ่า อันนี้คนนี้เป็นท้ายแถวเราก็ทำหน้าที่ sweeper นะครับต้อนนักวิ่ง
ตอน
ต้อน <laughs> ต้อนนักวิ่งนะครับให้เข้าเส้นชัยนะครับ
วิ่งตอกย้ำเลย วิ่งตอกย้ำ
ข้างหน้าเราก็จะเลี้ยวซ้ายมีจุดน้ำนะครับ ขอขอบคุณทีมอสมครับขอบคุณนะครับ ครับอสมของเทศบาลนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
ล้างไม้ล้างมือไหมคะ
อ่าเลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายตรงโลตัสนะครับ ขา ขาไปเข้าเส้นชัยเราก็จะสู้แดดหน่อยนึง อ่ะเลี้ยวซ้ายนี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปขึ้น
อ่ะดีเลยให้น้องขึ้นรถเลย
ตรงนี้เป็นลำจักราดนะครับเป็นอ่า สายน้ำที่แยกมาจากลำน้ำมูลนะครับบริเวณนี้จะใช้แข่งขันเรือยาวประเพณีนะครับช่วงเดือนพฤศจิกายน นะครับ ตอนนี้ก็เจ็ดกิโลกำลังจะแปดกิโลนะครับ ลำจักราดด้านขวามือของผมนะครับ
ขึ้นมาอีกนิดนึงก็ถึง
แปดกิโลครึ่ง สะพานชัยวรมัน นี่ก็ ลำน้ำจักราด บริเวณนี้เป็นจุดปล่อยตัวการแข่งขันเรือยาวประเพณีนะครับปล่อยตรงนี้นะครับ ไหวไหมครับเหนื่อยไหมครับ
สู้ค่ะ
ยาวเลยนะยาวเลยยาวเลย
เก้ากิโลนะครับเก้ากิโลแล้วนะครับ
หมดแล้วใช่ไหม
มีน้ำอยู่ซ้ายมือนะครับน้ำอยู่ซ้ายมือ
รุมเยอะรุมเยอะรุมเยอะช่วงนี้รุมเยอะ
โบราณสถานสระโบสถ์นะครับก็เป็นสระน้ำโบราณอีกจุดหนึ่งที่เราวิ่งผ่าน นะครับที่ไม้เนี่ยก็จะมีสระลักษณะอย่างเงี้ยประมาณมีสระโบสถ์สระเพลงสระพุ่ง ก็ สระแก้วนะครับ อยู่ รอบๆตัวปราสาทหินพิมายนะครับเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายขึ้นไปก็จะผ่านปราสาทหินพิมาย เลี้ยวซ้ายด้านหน้านะครับ ประมาณเจ็ดร้อยเมตรครับ เลี้ยวซ้ายอีกเจ็ดร้อยเมตรนะครับ อีกสามไฟแดงพี่ อีกหกร้อยเมตร
อันนี้คือ
นี่เราก็
สระโบราณ
อยู่
สระแก้ว
ที่บริเวณ สระแก้วโบราณสถานสระแก้ว อีกหกร้อยเมตรครับไป เราเป้าหมายของเรา อยู่ที่ โรตี <laughs> โรตี โรตีใช่ไหมน้องตอนชัยไปอ่ะ
ต้อง โรตีเท่านั้น
แจกเสียกูโค้ดไป
ไปครับไป อีกไฟแดงเดียวพี่อีกไฟแดงเดียวครับมีจุดน้ำด้านซ้ายมือนะครับมีจุดน้ำแตงโมด้านซ้ายมือนะครับ จุดน้ำ
เขียวถึงครับ
จุดน้ำสุดท้ายนะครับจุดน้ำสุดท้ายด้านซ้ายมือนะครับ เออขอเสียงหน่อยครับ <laughs> น้ำนะครับน้ำนะครับแตงโมด้านหน้าพี่
หมดแล้วค่ะ
แตงโมด้านหน้านะครับ อ้าวสยามบอกสองคนนี่มาไง ยังไม่ได้เข้าเส้นชัยเลย สองร้อยเมตรครับอีกสองร้อยเมตรพี่ อีกสองร้อยเมตรครับ ด้านซ้ายมือนะครับปราสาทหินพิมาย นะครับ วันนี้นักท่องเที่ยวเข้าชมฟรีด้วยนะครับ โอ้ได้ถ้วยด้วยโอ้เก่งครับผม อ่านี่วิ่งมารอนี่วิ่งมารอ sweeper เหรอ
นู่นสองคนนู่นรอนู่นสองคนนู่น
และต่อไปนะคะเป็นสิบกิโลเมตรหญิงนะคะรุ่นอายุ
กำลังจะเข้าเส้นชัยนะครับอีก ไม่ไม่ถึงร้อยเมตรครับอีกไม่ถึงร้อยเมตร
แล้วก็ประชาสัมพันธ์
ขวามือนะครับขวามือ
ทุกรุ่นอายุของสิบกิโลเมตร
อ่า
ติดต่อรับ
คนสุดท้ายเข้ามาแล้วครับคนสุดท้ายนะครับ
นะคะจากผู้สนับสนุนคลีนไทยแลนด์ที่บริเวณด้านข้างเวทีได้เลยนะคะผู้ที่ได้อันดับที่หนึ่ง
คนสุดท้ายนะครับ อ่าโอเคครับ
ของทุกรุ่นสิบกิโลเมตรนะคะ
มาติดต่อรับที่ข้างเว้ทีได้เลยนะครับลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสำริดครับท่านธวัชชัยนิยมไร่ครับผมขึ้นมอบรางวัลให้กับนักกีฬาครับ
เย เยี่ยมพี่เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมครับเยี่ยม อ่า
ค่ะสำหรับต่อไปนะเป็นรุ่นอายุห้าสิบสามนะคะ
ได้รับเหรียญครับ
คุณสุวรรณภา
ครับ
แสง
ขอบคุณครับ
สถิติหนึ่งชั่วโมงสามนาทียี่สิบวินาทีค่ะ
ที่เราเราได้เหรียญแล้วนะครับโอเคขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ครับ
อย่าลืมนะคะผู้ที่เข้าที่หนึ่งของรุ่นทุกรุ่นเลยในสิบกิโลเมตรนะคะมาติดต่อขอรับรองเท้าคลีนได้ที่บริเวณด้านข้างเวทีด้วยนะคะจากบริษัทคลีนไทยแลนด์ขอบพระคุณด้วยนะคะ
โอ้ย อ่า จบไปที่เรียบร้อยครับสิบกิโลเมตรเราใช้เวลา เร็วกว่ากำหนดนะครับหนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาที สุดท้ายแล้วครับ
มีสองด้วย และรางวัลชนะเลิศอันดับที่สองค่ะ
อ๋อ โอเคครับ
จากนักกีฬาจาก
อ่า
ห้วยแถลงนะคะ กับสถิติ ค่ะขอบพระคุณด้วยนะคะ
เดี๋ยวแกะให้เลยพี่
ค่ะในการนี้ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะท่านสจพงศ์
เดี๋ยวป้าคุณป้าขอถ่ายรูปแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวคุณป้าให้หมดเลย
รออะไรครับ
อะไรครับ
รออะไรครับ
โรตีครับ
โรตี
อร่อยครับอร่อย
นี่นี่
โรตี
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 เอองานวิ่งนี่มีโรตี
โรตีเดี๋ยวจะไปปาตังโกว่าแล้วนี่
คุณนี่ออกหลายช็อตนะ
เอาลงเยอะๆนะผมอ่ะ
จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับงานพิมายมาราธอนโคราช พี เอ โอ Series Run ปีที่ สี่ นะครับสำหรับสนามที่ สาม ที่อำเภอพิมาย วันนี้ผมก็ทำหน้าที่เป็น sweeper นะครับสามารถนำนักวิ่งคนสุดท้ายเนี่ยเข้าเส้นชัยในเวลา หนึ่งชั่วโมง สี่สิบเอ็ด นาทีก็ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องทำให้งานในวันนี้นะครับสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับสุดท้ายนะครับขอทิ้งท้ายด้วยภาพบรรยากาศการรับถ้วยรางวัลของนักวิ่งในรุ่นต่างๆนะครับถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามกดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมครูเบิร์ตนะครับลาไปก่อนไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
เย็นไหมคะ